สวัสดีครับ วิเศษมาแล้วครับ รับลมชมวิวครับ ด้านหลังเป็นคนงาน <laughs> คุณยายได้หญ้าอีกแล้ว ว่างๆก็เดินมาได้แต่หญ้า ยาย โอ้ยฝนกำลังจะตกนะคะ วิเศษหล่อไหมครับผม ใส่แว่นตาหล่อไหมครับ คนหล่อของเรากินข้าวเสร็จมาเดินด้วยอาหาร รับลมชมวิว บรรยากาศดีๆยามเย็น ฝนจะตก แต่ยังไม่ตก กำลังจะตกลมเย็นสบายเลย สบายเลยครับเดี๋ยวค่อยนอนลูก ตาโตเลย เดี๋ยวค่อยนอนเนาะ ดูชิดูชิดูชิ นี่บ้านวิเศษมีกล้วยด้วย ต้นกล้วยกำลังงามเลยครับ รอไหมครับ <laughs> ใส่แว่นให้แว่นไม่มี อะไรนะเลนนะคะ เลนไม่มีนะเป็นกรอบเปล่าๆนะคะ ไม่ได้เสียสายตาอะไรนะ กรอบเปล่าๆ ไม่มีเลนเลย ใส่ได้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมตาโตเลย ตาโตเลย นะ <laughs> น่ารัก น่ารักไหมครับ วิเศษน่ารักไหมครับ โอ้โหอาเซียมาดอาเซีย เสียวิเศษ เหมือนเลยนะเนี่ย ฮะ เสียวิเศษเหรอลูก ใส่แว่นตา มากับรถเข็นนะคะ ให้นอนรถเข็นให้นอนเล่นบนรถเข็น รถเข็นรถเข็นวิเศษเนี่ย นอนเล่นบนรถเข็น ทีนี้ก็เลยอุ้มเดินก่อน ให้ดูความน่ารัก น่ารักของหนุ่มน้อย วิเศษสุดหล่อของเรา ทำยังไงก็น่ารักเด็กคนเนี้ย ทำไงก็หล่อไปหมด ลิ้นออกด้วย <laughs> ง่วงง่วงจัด ง่วงจัดเหรอง่วงมากเหรอลูก อยากจะนอนกินข้าวอิ่มแล้วอยากนอนว่างั้น นะ โอ้ย แม่ก่อนแม่ แม่ ไม่มีอารมณ์ ง่วงมาก แต่หนวดกระตุก อารมณ์จะพูดไม่มี <laughs> โอ้ยเฉียดไปนอนก่อนครับ เอาความน่ารักมาฝากครับ คนไร้อารมณ์เนี่ยฮะ โอ้โหอาเสียไร้อารมณ์ ไม่มีอารมณ์จะคุย แค่นี้ครับ สวัสดีครับ นอน นอนซะ นอนซะนะ นอนรับลมเย็นๆ ดูบรรยากาศนี่ บรรยากาศดีๆ มียายมาดายหญ้า <laughs> ยายกำลังปลูกผักเสี้ยน ปลูกผักเสี้ยน มันขึ้นไปยายผักเสี้ยน ผักเสี้ยนขึ้นไป ดิ ผักเสี้ยน นอนก่อนครับ นอนซะ นอนรถแหละ